สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับ ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยนะครับ เพื่อนๆครับสำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับอาจารย์เคนโด้ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างมาซิโดเนียพบกับเยอรมันนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเราครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านมาซิโดเนียนะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็มีแพ้ให้กับอ่ายูเครนนะครับ สองประตูต่อหนึ่งแพ้เนเธอร์แลนด์ศูนย์ต่อสามเสมออัลเมเนียนะครับศูนย์ต่อศูนย์เสมอไอร์แลนด์ไอร์แลนด์นะครับสองต่อสองเสมอโรมาเนียนะครับศูนย์ต่อศูนย์และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับชนะลิกเกนสไตน์นะครับสี่ประตูต่อศูนย์ก็เป็นการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของเยอรมันครับพวกเขาก็เสมอฮังการีสองต่อสองแพ้อังกฤษสองต่อศูนย์ชนะลิกเกนสไตน์นะครับสองต่อศูนย์ชนะอัลเมเนียนะครับหกต่อศูนย์ชนะไอร์แลนด์สี่ต่อศูนย์และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับชนะโรมาเนียครับสองประตูต่อหนึ่งก็เป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนมาซิโดเนียก็เป็นการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองนะครับสำหรับมาซิโดเนีย ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูครับมามีแค่นัดเดียวนะครับก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีสองหนึ่งที่ผ่านมานี่ครับก็เป็นเยอรมันนะครับแพ้ให้กับมาซิโดเนียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเจอกันหนึ่งครั้งก็เป็นมาซิโดเนียชนะไปหนึ่งครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับก็เริ่มกันที่เจ้าบ้านมาซิโดเนียครับลงเตะมาแล้วเจ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งครับได้สิบห้าเสียหกมีสิบสองคะแนนรั้งอันดับสองของตารางกลุ่มขณะนี้นะครับส่วนเยอรมันลงเตะมาแล้วเจ็ดนัดชนะหกแล้วก็ไม่เสมอนะแพ้หนึ่งได้สิบเก้าเสียสามครับมีสิบแปดคะแนนรั้งอันดับหนึ่งของตารางกลุ่มขณะนี้ ส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้เยอรมันนะครับเป็นต่อลูกครึ่งควบสองขาวครับลูกครึ่งควบสองบวกเก้าสามอยู่ต่อกับเยอรมันก็เสียน้ำแปดห้าครับได้แปดห้าเสียเต็มส่วนอยู่รองมาซิโดเนียครับได้เต็มเสียเก้าสามส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งลบห้าครับสามลูกควบสามลูกครึ่งลบแปดศูนย์อยู่ต่อกับสูงนะครับก็ได้ได้เต็มเสียเก้าศูนย์ครับส่วนอยู่รองต่ำได้แปดศูนย์เสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่เยอรมันเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวครับครึ่งควบลูกบวกเก้า หก อยู่ต่อกับเยอรมันครึ่งแรกเสียน้ำแปดหกนะครับได้แปดหกเสียเต็มส่วนอยู่รองมาซิโดเนียครึ่งแรกได้เต็มเสียเก้าหกครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งขาวนะครับลูกควบลูกครึ่งบวกเก้าหนึ่งอยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกก็เสียน้ำแปดหนึ่งครับส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้น้ำเก้าหนึ่งนะครับได้เต็มเสียเก้าหนึ่งนี่คือสี่สิบห้านาทีนะครับขออนุญาตเพื่อนสมาชิกทุกวันเลยนะครับเพราะว่ามีสมาชิกก็ถามอาจารย์มาเกือบทุกวันเลยนะครับมีว่าทางขวาเป็นอย่างไรทางซ้ายเป็นอย่างไรบางทีเพิ่งเข้าเล่นนะเว็บใหม่ๆก็ไปกันยังไม่ถูกนะครับมอเห็นตัวเลขมันยุ่ยเยอะไปหมดบางทีกดผิดกดถูกมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับก็ทางขวามือสี่สิบห้านาทีปุ๊บจบก็ได้เสียกันเลยนะครับเคลียร์บิลเลยครับส่วนทางซ้ายมือเก้าสิบนาทีจบถึงได้เสียนะครับส่วนน้ำดำกับน้ำแดงเป็นอย่างไรน้ำดำนี้กดปุ๊บก็ได้ตามตัวเลขนะครับที่เขาโชว์นะครับก็แล้วก็เสียเต็มครับส่วนน้ำแดงๆแบบนี้เวลากดเข้าไปปั๊บก็ได้เต็มนะครับแล้วก็เสียตามตัวเลขที่โชว์ครับจะได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับเวลากดก็จะได้ไม่ผิดพลาดประการใดนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวขอเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ลองมาซิโดเนียเจ้าบ้านไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่เยอรมันหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็จริงนะครับส่วนอามาซิโดเนียหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอถึงสามนะครับแพ้ไปแค่สองเกมนะครับอาจารย์มองว่ากับสถิติที่เจอกันครับเจอกันมานัดนัดหนึ่งก็เป็นมาซิโดเนียวันนั้นบุกไปชนะเยอรมันได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็อาจารย์มองว่าวันนี้ราคาเปิดออกมาที่เยอรมันเป็นต่อลูกครึ่งควบสองขาวนะครับดูว่าแพงไปนิดครับจะต้องไปเยือนด้วยนะครับอ่าวันนี้นะครับ สอง สามเกมหลังสุดนะครับของมาซิโดเนียที่อาจารย์ดูก็พวกเขาเสมอสองชนะหนึ่งนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับสามเกมหลังสุดส่วนสามเกมหลังสุดของเยอรมันพวกเขาชนะรวดเลยนะครับชนะมาสามเกมแต่ว่านะครับราคาอาจารย์มองว่าเปิดมาที่ลูกครึ่งควบสองแบบนี้ดูว่าแพงเกินไปครับวันนี้ดูแล้วไม่น่าจะยิงขาดแล้วสำหรับเยอรมันอ่าเวลายิงใครบางครั้งบทจะขาดก็ขาดครับบางทียิงไม่ขาดก็ไม่ขาดแล้วเยอรมันเอาแน่นอนอะไรไม่ได้นะครับก็ฟุตบอลแบบนี้ตอนช่วงนี้ก็เตะกันถี่นะครับทีมชาติบางทียิงกันได้เม็ดเม็ดหนึ่งก็ทำท่าจะไม่เอากันอีกแล้วก็อาจารย์จึงมองว่าวันนี้ราคาถือว่าแพงเกินไปครับลูกครึ่งควบสองเต็มที่ก็ อาเฉือนชนะครับหนึ่งเม็ดหรือไม่สูงสุดก็เต็มที่สองเม็ดเนี่ยครับอาจารย์ก็ยังเสียแค่ครึ่งก็ยังดูดีแต่โอกาสที่วันนี้จะแพ้น้อยหรือว่าเสมอในเวลาก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับอาจารย์ก็จึงมองว่าจึงดูว่าคู่นี้ ให้ลองมาซิโดเนียไปดีกว่าครับ สรุปผลนะครับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวของอาจารย์ครับก็คือให้ลองมาซิโดเนียไปครับหน้าลูกครึ่งควบสองนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร หรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับที่ใต้คลิปขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับหรือว่าท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือร่วมดูหน้าหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับอ่าก็ add ไลน์กันไปได้ที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับบทพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้น add กันเข้าไปได้เลยครับหรือว่าใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์นะครับอ่าหรือว่าอยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์ก็ add ไลน์กันมาได้ที่ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ วี ไอ พี อาจารย์เข้ากับทุกวันเลยนะครับเมื่อวานก็ วี ไอ พี เข้านะครับติดตามที่หน้าเฟซของอาจารย์ได้เลยนะครับหน้าเฟซของอาจารย์ก็เคนโดโคตี้นะครับส่วนอ่า ส่วนไอ อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ของอาจารย์นะครับก็ทีเด็ดหลังโกรายวันนะครับแฟนเพจนะครับก็ไปฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ